สวัสดีครับนะครับ เพจคมซาวนะครับบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ YouTube ลูกอีสานพันข้าวเหนียวนะครับแล้วก็ ช่องทาง Facebook นะครับคมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับวันนี้นะครับก็นะครับจะเจอกันนะครับกับพี่น้องนะครับสมาชิกชาวเครื่องเสียงอีกนะครับเช่นเคย นะครับเจอกันในช่วงค่ำๆนะครับของวันที่เท่าไหร่ฮะ เท่าไหร่ลูก ยี่สิบห้าบ่นะครับยี่สิบห้านะครับเมษายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับกับช่วงเวลาประมาณก็ประมาณ อ่า ห้าโมงกว่าๆนะครับจะหกโมงนี่แหละพี่น้องนะครับวันนี้เรามีนะครับสินค้า นะครับเข้ามานะครับอ่าสองสามชิ้นนะครับมาให้กับพี่น้องเราได้รับชมกันนะครับก็ถือว่าเป็นสินค้าหายากเลยแล้วกันเนาะนะครับสำหรับอ่าตู้ลำโพงนะครับตัวนี้เป็นตู้เปล่านะครับซึ่งเราเพิ่งได้สินค้ามานะครับโอ้นะครับวันนี้มีเด็กมารบกวนสองคน <laughs> เด็กแฝดนรกนะครับ <laughs> นี่เลยครับเรามีนะครับเป็นตู้ สูตรอีโต้นะครับของอาจารย์โจ้นะครับซึ่งนะครับตอนนี้นะครับกำลัง ฮิตกันเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เป็น ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับสภาพประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พี่น้องนะครับสวยมากดูเลยนะครับ ดูเลย นะครับนี่ครับแบบนี้เลยนะครับสวยๆนะครับหูจับเหล็กนะครับ หูจับเหล็ก นะครับสภาพบอกเลยว่ายังใหม่นะครับผมเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับตัวนี้เป็นตู้เปล่านะครับมีเข้ามาสองใบด้วยกัน นะครับมีเข้ามาสองใบด้วยกันนะครับนี่หูจับเหล็กแล้วก็ขอบเหล็กนะครับรวมไปถึงมีเพจหลังครบเลย นะครับใครที่กำลังมองหานะครับผมเซ็ตเล็กๆนะครับไว้รับงานนะครับเบสสักสองใบ นะครับตัวนี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับไม้อัดยี่สิบมิลแท้นะครับการ เข้างานนะครับการเก็บงานขอบเหล็กนี่เนียบมากเลย นะครับค่ายนี้นะครับเสียงดีนะครับหนักแน่นไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับ ตู้เปล่าตัวนี้นะครับผมขายในราคาใบละ สามพัน บาทนะครับตู้เปล่านะครับย้ำนะครับตู้เปล่าใบละ สามพัน บาทเท่านั้น นะครับ สามพัน บาทเท่านั้น <laughs> โอ้เท่านั้นนี่มันอาจว่าจะดูเหมือนไม่ไม่มันไม่แพงนะพี่น้องเนาะนะครับแต่ตัวนี้มันสภาพมันสวยพี่น้องนะครับสภาพมันสวยจริงๆนะครับใช้งานแค่ในบ้านนะครับไม่ได้รับงานนะครับตัวนี้ นะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะ หาดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วแรงๆไปใส่นะครับผมก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลย นะครับสภาพสวยแน่นอนนะครับตู้เปล่าใบละ สามพัน บาทนะครับส่วนค่าส่งนะครับ พี่น้องนะครับออกเองเด้อนะครับค่าส่งเก็บปลายทางนะครับพี่น้องสามารถเช็คราคาได้นะครับไออีโต้ตัวยี่สิบเอ็ดนิ้วนี่นะครับราคามือแรกก็นะครับสูงอยู่ นะครับก็สูงก็ด้วยกับงานคุณภาพแหละพี่น้องนะครับอ่า ราคาสูงก็คุณภาพก็ถือว่า อ่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับสำหรับตัวนี้ นะครับเสียงเบสหนักแน่นแน่นอน นะครับ สามพัน บาทนะครับผมใครสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมส่วน คิว Sound นะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับติดจองเรียบร้อย นะครับ คิว Sound ติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับพรุ่งนี้นะครับทำการจัดส่งให้กับพี่น้องเรา นะครับทางด้านนู่นแหละกรุงเทพมหานครนะครับเห็นตัวจริงแล้วนะครับทีแรกไม่นึกว่าจะใหญ่ขนาดนี้นะครับพอดีเพิ่งกลับมาบ้านโอ้นะครับทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนะครับได้ไปคุ้มๆเลยนะครับตัวนี้เป็น คิวซาวเป็น บอร์ดบิดนะครับตัวนี้นะครับสิบแปดนิ้วข้างละสามดอกได้เลยสบายๆ นะครับสำหรับคิวซาวตัวนี้สภาพนี่ก็เหมือนมือหนึ่งเลยพี่น้องนะครับเซตนี้นี่สวยๆเลยนะครับอ่ะนะครับสำหรับเรื่องตู้ลำโพงนะครับก็ผ่านไปนะครับใครที่ชื่นชอบก็สั่งจองกันได้เลยนะครับมาในส่วนของโน้ตบุ๊กนะครับวันนี้นะครับมีเข้ามาสองตัวสวยๆนะครับเป็น Acer นะครับทั้งสองตัวนะครับ ไอ สาม แรม สี่นะครับของแถมก็เหมือนเดิม นะครับมาพร้อมกับกระเป๋านะครับทั้งสองตัวนะครับแล้วก็มีเมาส์แถมไปด้วยนะครับสวยทุกตัวนะครับอ่าโน้ตบุ๊กพร้อมโปรเจกต์โซน่านะครับผมใครที่อ่ายังไม่เคยอ่าได้สัมผัสกับนะครับระบบเสียงคาราโอเกะที่เป็นมาตรฐาน นะครับผมก็สามารถนะครับผมสั่งไปทดสอบกันได้เด้อนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับแบบนี้เลย นะครับนี่นะครับท่านไอตัวละนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับรวมจัดส่งแบบโอน นะครับตัวละ ห้าพันห้าร้อย บาทรวมจัดส่งแบบโอนนะครับแบบปลายทางบวกเพิ่มสามร้อยบาท นะครับปลายทางบวกเพิ่มสามร้อยบาทนะครับทุกตัวนะครับผมอัปเดตนะครับเพลงใหม่ล่าสุดนะครับในส่วนของ โซน่าคาราโอเกะเรียบร้อย นะครับใครที่สนใจนะครับมีมาสองตัว นะครับติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับทุกอย่างใช้งานปกตินะครับแป้นพิมพ์ต่างๆนะครับแบตเก็บไฟประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง นะครับอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสินค้าของวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับก็ช่วงนี้ของก็ จะหายากนิดนึงนะครับพี่น้องครับก็ ถ้าได้มาเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆทยอยอัปเดตนะครับได้รีวิวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับอ่ะส่วนตู้นะครับราคาตู้เปล่าใบละ สามพัน บาท นะครับอีโต้ยี่สิบเอ็ด นิ้วของอาจารย์โจ้นะครับแล้วก็โน้ตบุ๊กพร้อมโปรเจกต์โซน่าคาราโอเกะนะครับคอ ไอ สาม แรม สี่ นะครับตัวนี้ตัวละ ห้าพันห้าร้อย บาทรวมจัดส่งแบบโอนนะครับปลายทางบวกเพิ่มสามร้อยบาท นะครับสนใจตัวไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับคลิปนี้ก็จากลากันไปเพียงเท่านี้เด้อนะครับผมคลิปหน้าจะเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ